สวัสดีค่ะ อุ้มซ่าจะพามากินส้มตำนะคะทุกคน ก็จะมีไข่ลูกนะคะ ตัวเล็กๆนะคะทุกคนค่ะ ใครที่ไม่เคยก็ลองชิมดูนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน ไปกินเลย ใส่ปูนะคะ ใส่ปลาร้าด้วย เบิ้งปลาร้าเป็นตอน <laughs> ตะแสบมากเนาะ ไป กินเลยค่ะ มีขนมจีนนะคะ เอ้า ซื้อมาสอง ใส่แค่หนึ่งนะคะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ไม่ต้องถามถึงความเผ็ดนะคะ พริกติดปากเต็มเลย <laughs> เผ็ดคือเก่า บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะทุกคนค่ะ ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บ กินคำเดียวก็เผ็ดนะ ลืมเอากุ้งดองมาใส่นะทุกคน ขันยางเห็นเนาะ กำลังแซ่บ กำลังแซ่บนะคะ ไม่ต้องสีกทุกคนค่ะ เคี่ยวให้ละเอียดก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเอากุ้งมาใส่นะคะทุกคน เผ็ดแล้วนะ อย่างน้อยมันก็แก้เผ็ดได้นะคะทุกคน เป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ คำเดียว ใส่ปลาร้าเยอะนะทุกคนค่ะ น้ำเต็มเลยทุกคน นี่แหละแนวแซ่บ จะกินให้ดูนะคะ เราต้องหาทางที่มัน เวลาแกะต้องหาทางนี้นะคะเนาะ อันนี้เป็นไข่ลูกเขมรนะคะ <laughs> บ่แม่นไข่ลูกเวียดนามเลยไข่ลูกเขมร แซ่บ ตัวน้อยดีดีเนาะ นี่นะคะ แกะมาแล้ว บางร้านจะทำแบบน้ำข้างในเขาแบบอร่อยเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นรสชาตินัวแบบแซ่บนะคะเนาะ คำเดียว <laughs> ก็จักสิบีเฮ็ดหยังเนาะ มันก็เลอะนะคะเนาะ ทุกคนค่ะ กินคำเดียวยังเลอะ เข้ากันนะคะ สะออนแต่พริกเพิ่น เผ็ดนะคะ เผ็ดคัก ปากสั่นเลยนะคะ เผ็ด มีแต่ตอนปลาแดก แล้วนะคะทุกคนค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีแต่ตอนปลาร้าค่ะ มากินซอยแน่ บ๊ายบาย